สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างหนึ่งมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับเป็นเรื่องแปลกๆที่ช่างหนึ่งได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองกับเพื่อนของเราคนหนึ่งบน
แอปบ้านฟ้า
ช่างหนึ่งเห็นเขาถ่ายรูปแล้วก็ ลงพื้นที่ว่างั้นเถอะ กำลังทำงานอยู่ช่างเห็นผมเห็นภาพ เขาที่ลงทำงานพื้นที่นะทำงานเพื่อประชาชนนั่นแหละเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็บอกว่า อืม ก็เลย inbox เข้าไป ในในใน Messenger นะก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ออร่าดีจังเลยอ่ะ เออดูดีนี่ มีแววนะช่วงนี้ดวงกำลังขึ้นเลย ไอ้ที่จริงเรื่องของเรื่องนะคือเพื่อนของเราคนนี้ก็เคยมาตรวจดวงชะตากับช่างหนึ่งนะช่างหนึ่งบอกว่าคือตั้งแต่ปีนี้ไปเนี่ยดวงเขาค่อนข้างจะขยับดีขึ้นเราก็แซวๆนะเขาบอกว่าเฮ้ยดวงดีขึ้นจริงเพิ่งถูกท้ายสองตัว เสร็จก็ถูกไม่ได้ถูกงวดเดียวนะถูกสองงวดติดกันแล้วก็บอกเฮ้ยจริงดิ เฮ้ยเจ๋งว่ะเออเออเออดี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 ยินดีด้วยอะไรเงี้ยเลี้ยงหนมหน่อยอะไรเงี้ยเราก็แซวกันไปเรื่อยเปื่อยนะพอเสร็จหลังจากนั้นมันมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกช่างหนึ่ง บอกว่า อืมเท่ ถ้าเพื่อนของเราถ้าเธอเนี่ยจะลงลงการเมืองลงอะไรพวกนี้นะ ก็มันมันเป็นลักษณะเหมือนการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่า เราก็เราก็เลยเตือนบอกว่า มันมีปิ๊งแวบเข้ามาไงมันบอกว่า นี่ ไปหาเบี้ยแก้ไว้มั่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะเรามีติดไว้บ้างก็ดีอะไรเงี้ยประมาณนั้น เพื่อนของเราก็บอกว่าจะไปหาที่ไหน ก็บอกว่า พ่อเองก็มีนี่หว่าลองถามพ่อดูสิ แต่เขาก็บอกว่าไม่กล้าว่ะเออเพราะงั้นเดี๋ยวอืมหลังจากที่เราคุยกันเม้าท์มอยกันเสร็จเรียบร้อยก็วางสายกันไปนะแล้วมันก็มีปิ๊งแวบเข้ามาอีกมันมันเข้ามาตรงในนี้ของของช่างหนึ่งนะช่างหนึ่งก็บอกว่านึกนึกออกมันเหมือนปิ๊งแวบ ไป ไปที่วัดนี้ มี ไปเลย เสร็จ ช่างหนึ่งก็ทิ้งข้อความไว้นะใน Messenger นะ พอสักแป๊บหนึ่งช่วงบ่าย ช่วงบ่ายประมาณเย็นๆแล้วแหละเขาก็ส่งรูปมาให้ดู นะบอกว่านี่ได้มาแล้ว โอ้โหเจ๋งดีช่างหนึ่งก็เลยเข้าไปที่ไม่ ไปที่รูปใช่ไหมกดแล้วก็ขยายรูปดูตรงที่ เบี้ยแก้นั่นนะเป็นแก้เป็นของมงคลชนิดหนึ่งที่ว่าไว้กันของว่างั้นเถอะเบี้ยแก้ซูมปุ๊บช่างหนึ่งว่าอืม อันนี้มีพุทธคุณนะแต่ว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ช่างหนึ่งก็เลยแนะนำ พิธีการนะวิธีการนะตัวนี้ก็แนะนำให้เขาไปทำแบบนี้แบบนี้นี้นะเรื่องราวรายละเอียดเราไม่ขอพูดถึงกันแล้วกันเขาก็อืม หลังจากนั้นเขาก็ ดำเนินชีวิตของเขาไปนะ พอมาอีกวันหนึ่ง เขาโทรมา ทุรุโทรทาง message นะ โทรทาง message ของเอ่อ Messenger นะ เอ่อเสร็จเรียบร้อยก็บอกว่า เฮ้ย ขอบคุณมากที่แนะนำให้ให้ให้ไปหาเบี้ยแก้มาติดตัวไว้ เฮ้ย ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้เราเราก็ตกใจนะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา มีสรุปว่ามีจริงๆ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเขาอะ เมื่อคืนน่ะเขามีปัญหากับกับกับแฟนกับอะไรเงี้ยกับ แฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหากันรุนแรงเลยก็เขาก็แบบพยายามบังคับให้เขาขึ้นรถไปรถน่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์เนาะบังคับขึ้นรถไปแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยอายชาวบ้านมากเลยอย่างงั้นอย่างงี้นะเสร็จเรียบร้อยเขาก็บอกว่าเขาก็ตัดสินใจไม่ไป ยังไงก็ไม่ไป เรื่องของเรื่องก็คือหลังจากนั้นน่ะ ต่างคนต่างแยกย้ายเขาก็ไม่ยอมไปกับแฟนเขาส่วนแฟนเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไป ในที่สุดเขาก็ไปแฟนเขาไปเจออุบัติเหตุ รถนี่แบบเนียนเลยเขาบอกรถเนียนแต่ว่าแฟนเขาอยู่โรงพยาบาลเลยอ่ะเข้าโรงพยาบาลค่อนข้างจะใช้ได้เลยแหละ เขาก็เลยบอกขอบคุณถ้าเกิดไม่ได้แนะนำเบี้ยแก้มาเนี่ยเขาอาจจะมีเคราะห์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละมันมันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้นะช่างหนึ่งก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่า ของแบบนี้นะ อืมมันมีไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าช่างหนึ่งก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้หรอกว่าจะมีภัยอันตรายอะไรมาถึงนะมันจะเป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้นเองมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลน่ะแต่เขาก็แคล้วคลาดปลอดภัยเขาบอกว่า เพื่อนเพื่อนเราก่อนจะวางสายก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรมาเมาส์หน่อยเมาส์มอยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอ่า ไอ้อะไรนะจัดการเหตุการณ์อุบัติเหตุนั้นก่อนไปดูแฟนมั่งรถไปที่โรงมันต้องไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาต้องมาเคลียร์อะไรพื้นที่อะไรประมาณนั้นน่ะก็เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับเบี้ยแก้ ไม่ไม่มันมันไม่มันไม่ทุกคนนะที่จะต้องแบบจำเป็นต้องพกนะเออมันแล้วแต่ ที่หนึ่งก็มีเรื่องเล่าประมาณนี้เก็บมาฝากเรื่องน้อยเรื่องแปลกๆ